ORA Good Cat นะคะ ตอนนี้อยู่ที่บูธ GWM นะคะ ขอมาชมออร่ารถที่อยู่ในกระแสนิดนึงนะคะ สีเป็นแบบเมทัลลิกด้วยนะ ว้าว เจ๋งไหมกาย
ฟ้าลองปิดประตูก่อนสิ เห็นหน้าจอมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เบาะ
อันนี้ก็แสดงรอบคันไง
กายเป็นแบบนี้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็
ไม่ใช่ตรงนั้นมันอยู่ที่หน้ากระจังหน้า
เย็บตัดสีด้วยสีฟ้า โอ้ ข้างบน กายดูข้างบนสิ
ไหนโอ้ ไหนเหมือนจะเปิดด้วยอัตโนมัติ
นี่ปุ่มกดตรงนี้เหมือนมินิเลย
ไหนอะ
อย่างนี้เหมือนมินิเลย on off
อย่าทำไม่กดเล่น
ไหนไม่จะมีเลย
เนี่ยมีแอร์ออกมา ภาษาจีนหมดเลย
นี่ไง
จีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ
เนี่ยวิ่งได้300ตอนนี้วิ่งได้300
เป็นระบบ
อัตโนมัติ
ไฮดรอลิกเบาๆเป็นโช้คเบาๆ
โชคเบา
เฮ้ยเราเนี่ยมันเปิดยังไง นี่เหรอ
ๆกายไม่ทำไม่ทำไม่สนไม่สน
ไม่เล่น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  ไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวพี่เขาว่าเอา
กาย
แล้วกายเปิดมีไปเลยนะ
กายฟังเข้าใจไหมเนี่ย
มีลูกเลยนะ แต่พี่เขามองอยู่นะ เออ สวยไหมล่ะ
แล้วนี่จะเปิดยัง
เกียร์มีแค่นี้นะคะ หมุนมาทางนี้เป็น R หมุนทางนี้เป็น D แค่นี้เลย
มีเห็นกายไหม
เห็นกายสิ
เฮ้ย นี่ไปดูปลา นี่ไปดูปลา
อยากไปดูปลาแล้วเหรอ ไปดูปลา บายบาย Good cat บายบาย good cat.